ปากเลยนะ
ไปก็ก็ต้องคอยเข้าห้องน้ำก่อนเข้าเรียนอะไรเงี้ย
ไม่ต้องถามก่อนเลยว่าอ่ะหนึ่งชั่วโมงเข้าห้องน้ำประมาณกี่ครั้งโดยเฉลี่ยเลยที่เป็นอยู่
อืม
สักสี่ครั้งอะค่ะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าอาจารย์กำลังสอนหนังสืออยู่เอ๊ะ
ใช่หายอีกแล้ว
เด็กคนนี้
ก็ต้องลองซื้อไปทานนะคะจะพูดด้วยปากก็คงไม่ได้ก็ต้องลองไปรับประทานเองค่ะแต่เราบอกว่าดีจริงๆค่ะ
อื ม นะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการเม้าส์ให้หายคันกับมาดามยี่สิบสองค่ะวันนี้อยู่กับแตงค่ะ
เมาให้หายคันกับมาดามยี่สิบสองค่ะ กิฟค่ะ
เราสองสาวเนี่ยจะเม้าท์มอยในเรื่องราวของสุขภาพใครนะที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสุขภาพไม่ดีมีปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต
ค่ะ อือหือ ใช
จะเจ่อเรา
แน่นอนเราสองคน
เคลียร์
มาเคลียร์ให้ฟังแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะก็เป็นปัญหาที่น้องเขียนมาจากทางบ้าน
เออค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าพบกันบ่อยมากในผู้หญิงจริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะผู้ชายก็สามารถเป็นได้เช่นกันค่ะ
อื ม ค่ะ ถูกต้องค่ะสำหรับปัญหานี้เลยค่ะปัญหาอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นั่นเองเนี่ย
อ่า
สำหรับจดหมายนี้มาจากนะคะกรุงเทพค่ะชื่อว่าคุณพาวิภารัตน์นะคะอายุ
ค่ะ
สี่สิบหก
อืม
ปีแล้วโอ้เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าดิฉันเนี่ยมีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยอยากทราบว่าต้องมีการดูแลอย่างไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอาหารเสริมอะไรที่จะช่วยได้ไหมคะเพราะดิฉันไม่อยากผ่าตัดค่ะ
ค่ะ โอ้เรื่องผ่าตัดเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆของใครหลายคนนะคะ
น่ากลัว ค่ะ
ต้องพูดถึงก่อนกับเรื่องเอ่อภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะภาวะนี้ค่ะเป็นความผิดปกติทางร่างกายค่ะ
อืม
ไม่สามารถการควบคุมการปัสสาวะได้นะคะกลุ่มที่จะเจอมากๆเลยนะคะก็คือผู้สูงอายุค่ะจะพบหรือเกิดปัญหานี้ได้มากกว่าคนที่มีอายุน้อย
อืม อ่าใช่สี่สิบหกปีแล้วนะคะ
ถูกต้องนะคะและเป็นหนึ่งในโรคของผู้สูงอายุนะคะที่พบได้บ่อยโดยในคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะภาวะนี้ภาวะปัสสาวะเล็ดเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ร้อยละ สิบห้าถึงสามสิบห้า
โอ้
ไปเลยนะคะ
เยอะนะเยอะนะ
เยอะจริงๆแต่และพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนั่นเองค่ะชนิดของการอของปัสสาวะเล็ดนะคะหรือปัสสาวะราดเนี่ยจะแบ่งตามสาเหตุได้ดังนี้ค่ะแตง
ค่ะนะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขอบอกแล้วฟังให้ดีด้วยเผื่อคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น
อืม อ่ายังไงบ้างยังไงบ้าง
อ่านะคะ อย่างแรกค่ะเกิดขึ้นนะคะขณะที่ออกแรงดีกว่าว่าจามบ้างไอบ้าง
อ๋อ
หรือหัวเราะแล้วก็เล็ดออกมา
อย่างที่เขาบอกปัสสาวะเล็ดเวลาจาม
ใช
หัว่เราะ
อ่า
หัวเราะจนปัสสาวะเล็ด
ใช่
อ๋อค่ะ
นั่นแหละเขาบอกเนื่องจากกล้ามเนื้อหูรูดของเขานี่นะของเรานะคะไม่แข็งแรงค่ะจะทำให้ปัสสาวะเล็ดออกมาได้
ค่ะ อ
ข้อืสองนะคะกระเพาะปัสสาวะไวเกินไปค่ะไอ้งงใช่ไหมคะเกิดจากกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะค่ะ
ม ค่ะ
บีบตัวบ่อยและเร็วกว่าปกติค่ะ
อืม
ทำให้เนี่ยทำทำให้ผู้ป่วยนะคะปัสสาวะบ่อยมากๆเขาบอกว่า
อืม
บางทีมากกว่าแปดครั้งต่อวันถือว่าเยอะนะแตงวันหนึ่งเนี่ยเราปัสสาวะไม่ถึงแปดครั้งหรอก
โอ้โห ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งตอนคืนก็ต้องลุกขึ้นมาบางทีขัดจังหวะการหลับแบบนี้
เออหลับไม่เต็มอิ่ม
ถูกต้องนะคะข้อที่สามค่ะเกิดจากมีปัสสาวะเป็นหยดตลอดเวลานะคะมักเกิดจากการอุดตันทางเดินปัสสาวะค่ะหรือกล้ามเนื้อของปัสสาวะเนี่ยผิดปกติเช่นในผู้สูงอายุที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตหรือว่าก็เบาหวานนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม อืมนะคะ
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นชนิดที่ว่ามาแต่ว่าก็ยังมีเสริมอีกนะคะเป็นของเต่าเอ่อเป็นอะไรมากคะแตง
เออ นี่เลยค่ะก็บอกว่าเนื่องจากค่ะเนี่ยฮะมดลูกลงมากดทับท่อปัสสาวะนะคะคุณผู้ชมคะ
อ่าฮะ
ทำให้นะคะพื้นที่ในท่อปัสสาวะเนี่ยเหลือน้อย
ค่ะ
ทำให้ต้องปวดปัสสาวะบ่อยๆนั่นเองเนี่ยอีกอย่างก็มีสาเหตุอื่นๆทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความผิดปกติทางจิตใจเนี่ยการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะหรือการได้รับยาบางชนิดก็อาจจะเกิดขึ้นของการปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะเล็ดก็เป็นได้นะคะต้องลองสังเกตตัวเองว่าตัวเองเป็นเคสไหนละกันสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยการดูแลง่ายๆเลยคุณผู้ชมคะมีหลากหลายวิธีนะคะสำหรับนะการดูแลที่เหมาะสมนะซึ่งจำนิดนึงเนี่ยสำหรับใครที่กำลังประสบพบเจอปัญหานี้อยู่เนี่ยอย่างแรกเลยการรักษาเชิงเชิงพฤติกรรมเนี่ยเป็นวิธีการรักษาที่ง่ายเสียค่าใช้จ่ายน้อยเนี่ยและไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะทำได้ดังนี้จ้ะนะคะการฝึกปัสสาวะเออฝึกยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเกิดจากยานะคะ ถูกต้อง ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อคือหัดฝึกเป็นเป็นเป็นเวลาใช่ไหมคะ
ฝึกยังไงถูกต้องค่ะโดยการพยายามกลั้นปัสสาวะเมื่อรู้สึกอยากจะถ่ายปัสสาวะให้พยายามยืดเวลาออกยืดเวลาออกไป
อืม
สิบถึงสิบห้า นาทีสมมติว่าตอนนี้ปวดตอนเที่ยง
อือฮึ อ่า
ยืดไปสักเที่ยงสิบห้าค่อยไปปัสสาวะอ่า
อ่าที่สิบห้าค่อยไปเข้าห้องน้ำนะอืม
ถูกต้องค่ะเมื่อทำได้สองสัปดาห์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาออกไปอีกนะก็หมายถึงว่าคุณก็ทำแบบนี้เรื่อยๆทุกๆวันทุกๆวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอสองสัปดาห์ปั๊บก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบห้าก็เป็นสักยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบห้า
แล้วก็สามสิบอะค่ะ
สามสิบนะคะเพราะว่านะคะจะทำให้สามารถกลั้นปัสสาวะได้นานขึ้นวิธีนี้จะได้ผลดีเลยในผู้ป่วยที่มีการ
อืม
ปัสสาวะเนี่ยไวจนเกินไปนะคะและกล้ามเนื้อหูรูดไม่แข็งแรงนะต่อไปการฝึกขมิบเออ
ค่ะ อ่า อันนี้คือต้องทุกคนต้องขมิบเป็นอยู่แล้ว
ใครใครใครบอกว่าการขมิบมีความสำคัญนะจ๊ะ
ใช่ไหมอืม
นะ นอกจากขมิบให้ฟิตแล้ว
อ่า
การขมิบเนี่ยยังทำให้กล้ามเนื้อเชิงกรานของเราเนี่ยนะคะอ๋อเขาเรียกว่ากระชับเนี่ยโดยการทำการขมิบก้นเออช่องคลอดร่วมด้วยสองอย่างเลยอย่างช้าๆครั้งละสิบวินาที
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
วันละนะคะคุณผู้ชมขาสามสิบถึงแปดสิบ ครั้ง
ก็คือขมิบไปฝึกขมิบไปเรื่อยๆขมิบไป
นั่งทำงานไปขมิบไป เอ
อะไม่ต้องไปอายค่ะเรื่องแบบนี้ค่ะสามารถช่วยเออมีใครรู้ด้วยนะไม่ต้องอายแล้วต้องรู้สึกอะไรเพราะว่าช่วยเราเนี่ยคือทำให้ช่องคลอดหรืออะไรคือฟิตขึ้น
อ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ ถูกต้องค่ะซึ่งวิธีนี้นะจะได้ผลดีมากๆเลยสำหรับคนชนะที่ผู้ป่วยที่เป็นหูรูดไม่แข็งแรง
เออ เออเรื่องหัวรูด
ได้ดีมากได้ดีมาก
ค่ะ
สามเลยนะ การควบคุมน้ำหนักค่ะ เนื่องจากความอ้วนและความอ้วนจะเพิ่มความดันในช่องท้อง
ค่ะ
จะทำให้เราปัสสาวะเอ่อปัสสาวะบ่อยปัสสาวะถี่
บ่อยอืมอ่า
แล้วก็หูรูดแบบว่าไม่ดี
ค่ะ
ความอ้วนนะคะต้องดีๆนะคะ ควบคุมน้ำหนักความอ้วนไม่ใช่
พูดพูดถึง
ไม่ใช่เป็นโรคเบาหวานอย่างเดียวนะไม่ใช่เป็นความดันอย่างเดียวนะ
เออ ความอ้วนนี่ อืม
เกี่ยวเนื่องถึงหูรูดด้วย
คือความอ้วนนี่เนี่ยเขาบอกเลยนะว่ามีแต่คนเสียใช่อย่างที่แตงบอกไปเนี่ยใครที่เริ่มตัวเองอ้วนละต้องเริ่มละออกกำลังกาย
มีแต่ผลเสีย เออ ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะต่อไปเลยการควบคุมปริมาณน้ำดื่มในแต่ละวันนะคะไม่ให้มากจนเกินไป
อืม ค่ะ
ข้อนี้ฉันว่าไม่จริงหรอก น่าจะไม่ให้น้อยจนเกินไป
ถูกต้องแล้วอืม
เออ นะคะ บางคนน้อยเกิน
ปัสสาวะใช่ไหม
เออ น้ำ กินน้ำเออ
ดื่มไปเพื่อให้ช่วยเรื่องปัสสาวะ
ใช่
ใช
ส่วนมากจะไม่ค่อยเกิดเนาะ
่
คนไทยของเรากินน้ำน้อย
จริงๆจริงๆแล้วคืออย่างน้อยที่เขาบอกไปวันละแปดแก้วใช่ไหมคือต้องกินเยอะๆเพื่อผิวพรรณด้วย
เออ ใช่ นะคะ อ่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญเลย หลายๆคนบอก อุ้ยทำไม่ได้ว่ะอ๋อ
อะไรคะอะไรคะ
ค่ะการงดดื่มสุราและชากาแฟ
เออสุรานี่ก็ลองคือเป็นเป็นพวกแต่เรื่องกาแฟทุกเช้าตื่นมาละกาแฟ
อื ม ต้องดื่ม ต้องดื่มเย็นตบอีกรอบหนึ่ง
กาแฟละสักแก้วหนึ่ง อ่ะสุ
บางทีบางคนกลางวันเออ
อ่ะ
นะคะ
อืมกิน
บางคนติดถึงขั้นติด
ติดดาวที่คนติดกาแฟแบบนี้คือค่อนข้างจะเลิกยาก
เออ ครั้งละสอง ครั้งละสองซองก็มี
วันที่กินทั้งวันอย่างเช้าวันเย็นละเครียดบ้างอะไรบ้างนู่นคุมทำงานแบบนี้
เออนะคะ ก็ควรที่จะงดนะคะ วิธีต่อไปเลยก็คืออย่างที่บอกไปคงจะเป็นวิธีท้ายสุดละกันนะคะผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ ผ่าตัดถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะการผ่าตัดเนี่ย
อืม ก็ให้รอให้อาการแบบขั้นสุดละกันคือดูแลขั้นเบื้องต้นไปก่อนเนี่ยให้ดูแลให้มันถึงที่สุดอ่ะคุณหมอถึงมีแบบว่าอ่ะหนูต้องผ่าตัดแล้วหรือว่าคุณต้องผ่าตัดแล้ว
อ่า ใช่ คือต้องช่วยช่วย เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าต้องฝึกตัวเองอย่างเชิงพฤติกรรม
รักษาตัวเองก่อนอ่ะ
ในเชิงพฤติกรรมนะคะเพื่อช่วยบรรเทาต่างๆให้แบบว่าผ่อนคลายไม่ต้องถึงขนาดขนาดที่มันหนักขึ้นต้องผ่าตัดแบบนี้
ค่ะ อื ม ถูกต้องค่ะนะคะอ่ะคุณผู้ชมขานะคะเรียกได้ว่าวันนี้ช่วงนี้เนาะเรามาเมาส์กันเรื่องราวของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคงทราบดีแล้วในเรื่องราวของสาเหตุอาการมาจากไหนและควรทำอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะช่วงหน้าค่ะแตก
เรามีแขกรับเชิญพิเศษเนาะ
ถูกต้องเราจะมีแขกรับเชิญนะคะคนที่เป็นโรคนี้จริงๆมาเล่าให้เราฟังบางทีเราเล่าสาเหตุกันไปแต่อาจจะไม่เคยเกิดกับตัวเราจริงๆใช่ไหม
ค่ะ อ่า ซึ่งเขาบอกว่าเขากลั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่ฮะ
อ่า
สาเหตุก็เนื่องมาจากเขาเนี่ยนะคะนี่เลยเขาบอกว่านะคะอุ้งเขาเอ่อเนื่องจากมดลูกลงมากดทับท่อปัสสาวะ
ถูกต้องนะคะแต่ว่านะคะน้องคนนี้เขาจะเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หายแล้วหรือยังนะคะช่วงหน้าเรามีคำตอบค่ะกับรายการเม้าส์ให้หายคันกับมาดามยี่สิบสองค่ะ
โอ้ ค่ะ กับมาดามยี่สิบสองค่ะ กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการเนี่ยเม้าส์ให้หายคันกับมาดาม ยี่สิบสอง แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของปัญหาสุขภาพค่ะที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยประสบพบเจอเนี่ยหรือผู้ชายบางคนก็พบเจอนะสำหรับปัญหานี้ค่ะสำหรับน้องคนนี้ค่ะมีปัญหาในเรื่องราวของอาการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ของเธอแต่ตอนนี้จะบอกว่าอาการของเธอเนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะเธอจะทำอย่างไรอาการเธอถึงดีขึ้นและเธอบอกว่านอกจากนอกจากอาการที่ปัสสาวะของเธอดีขึ้นแล้วสิ่งต่างๆของเธอรวมทั้งสุขภาพร่างกายของเธอดีขึ้นตามมาด้วยค่ะขอต้อนรับเลยสำหรับน้องไอซ์นะคะวทัญญาเครือกิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับน้องไอซ์เนี่ยดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วน้องไอซ์ไม่น่าจะมีปัญหานะจ๊ะแต่จริงๆน้องไอซ์มีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ
เอาไปต้องถามน้องไอซ์ก่อนว่าน้องไอซ์เป็นอะไรคะ
ค่ะ
ก็มีอาการแบบว่ากั้นปัสสาวะไม่ได้ค่ะ หรือบางทีอาจจะมีปัสสาวะ
อืม เป็นเลือดใช่ไหม
เละและค่ะ
เออ
อ่าแล้วมีเออ
มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมแสบเสิบอะไรไหมคะน้องคะ
เออใช่
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
พอรู้
ช่วงแรก
ทราบแล้วเนี่ยเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะโรคนี้
ประมาณสองสามเดือนนะคะ
ค่ะไปหาคุณหมอ
อืม เออไปหาคุณหมอบ้างไหมเอ่ย
ไปหามาค่ะ
อืม
เป็นโรคปัสสาวะไอ้มดลูกกดทับท่อปัสสาวะค่ะ
คุณหมอบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปถึงคุณหมอคุณหมอจับขึ้นขาหยั่งเลยหรือเปล่า
ก็
แต่น่าดูน่ากลัว
จับขึ้นตรวจภายในหรือเปล่า
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
ตรวจค่ะ
คุณพี่อาจจะใช้ศัพท์ผิดไปนิดนึงคุณพี่คนตรงนะคะ
อ่ะ
คุณหมอจับตรวจภายในหรือเปล่าคะ
ตรวจค่ะเขาก็บอกว่า
อ๋อคุณหมอก็เลย
ก็เป็นโรคเนี่ยค่ะท่อปัสสาวะ
อ๋
ค่ะ
มันกดทับเอ้ยมดลูกกดทับอะค่ะ
อ นะคะ ก็เลย
แล้วคุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
เออ
ก็
ก่อนกับโรค
รักษายังไง
ให้
นี้
ก็ให้ไปออกกำลังกายนะคะแล้วก็ให้รับประทานยาเป็นยาของทางแพทย์อะค่ะ
ค่ะ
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 แล้วทีนี้แบบว่าก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่
อืมอาการไม่
ค่ะ
อืม
ดีขึ้น
ค่ะแถมเครียดด้วยสิวเสริมนี่ขึ้นเต็มหน้า
ก็คือ
จริง
แบบว่า
ว่าไม่หายแล้วยังเครียดสิวทุกอย่างขึ้นมาปะออกมาบน
ใช่ค่ะ
ๆเออ
ใบหน้าเลยส่ง
แล้วกิจวัตร
ใช่
ผล
ประจำวันทำยังไงได้บ้างคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เนื่องจากอาการของการกลั้นกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยคือจะออกนอกบ้านไม่ได้เลยนะ
ก็ได้
คือมันลำบากมากๆเลยอ่ะอืมใช่
ก็คือหัวติดห้องน้ำเลยนะ เออทำยังไงดีคะน้องไอซ์
ก็ส่วนมากนี่ก็
ไปลงไปเรียนนี่ลำบากเลยนะ
ไปไปก็ก็ต้องคอยเข้าห้องน้ำก่อนเข้าเรียนอะไรอย่าง
เดี๋ยวต้อง
เอ
เงี้ยค่ะ
ถามก่อนเลยว่าอ่ะหนึ่งชั่วโมงเข้าห้องน้ำประมาณกี่ครั้งโดยเฉลี่ยเลยที่เป็นอยู่
อ อืมอืม
สักสี่ครั้งอะค่ะ
โอ้โหย
โอ้โห เรียกได้ว่า
ไปต่างจังหวัดนั่งรถนั่ง
อ่า
ก็ต้องคอย
อะไรอย่างเงี้ยเออนานๆเนี่ยคือลำบากมากเลยกับโรคนี้ทำไงคะน้องไอ
นาน
ก็ต้องคอยแบบว่าคอยแวะคอยจอดห้องน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นปัญหามากเวลาเดินทางไกล
ๆอืม ใช่เพราะว่าเนี่ย
แค่นั่งไปในเมืองก็มีปัญหาเราไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเลย
เออ
เครียดนะ
เพื่อนฉันเป็นนะนางมีสมญานามว่าห้าสิบโลครั้ง
จริงหรือเปล่า ห้าสิบโลครั้งนึก่ว่าบอกว่านางมีสายาว่า
ใช ว่า
สายตรงเลยท่อสายตรงอะไรอย่างงี้
นางห้าสิบโลครั้งค่ะขับรถไปห้าสิบกิโลแวะห้องน้ำ
โอ้โห
ห้าสิบโลครั้งหนึ่งนี่ฮะ
แวะอีกครั้งหนึ่ง
แวะอีกครั้งหนึ่งคือปัสสาวะบ่อยโอ้
โอ้โห คือเหมือนกับน้องไอซ์เวลาสมมติว่าเราดื่มน้ำเยอะๆปุ๊บเนี่ยเอาละมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่บางทีเนี่ยพอเข้าไปอะค่ะมันก็เกิดแบบฉี่ไม่ออกปัสสาวะไม่ออก
อืม
คือปวดแหละ
ปวดแต่ปวดไม่
รู้สึกปวด
ปวด
ออก
โอ
โอ้ลำบากดูลำบากจริงเหรอเธอเคยเป็นเหรอ
้ ฉันเคยเป็นนะ ทรมานมาาก
ทรมานอย่างที่เขาบอกไหมคะ
เออ
ทรมานค่ะแล้วแบบว่า
มันปวดแล้วเวลามันตอนที่สุดปลายที่ฉี่เนี่ยเวลาเขาเรียกว่าเราฉี่สุดเนี่ยมันจะ
อ่ะฮะ มันเจ็บด้วยใช่
เจ็บ
ใช่ค่ะมันจะ
ไหม
มาก
เจ็บมันเหมือนแบบ
โอ้แล้วนี่น้องไอซ์
เออ
แสบ
บอกว่าเป็นเลือดด้วย
น้องไอซ์เป็นขั้นหนักแต่อย่างฉันขั้นธรรมดาไง
ค่ะ
ชื่อน่ากลัวน่ะเธอ
เออน่ากลัวน่ากลัวคุณผู้ชมคะใครที่อ๋อยังไม่เคยเป็นอย่าเป็นเด็ดขาดนะพยายามดูแลตัวเองให้ดีนะคะสำหรับเรื่องราวของการปัสสาวะของผู้หญิงนะลำบากลำบากเนี่ย
ใช่
ค่ะ
แล้วน้องไอซ์นะคะเขาบอกว่ากิ๊ฟบอกว่าเป็นถึงขั้นมีเลือดออกเลยเหรอ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นมานานอ๋อขนาดไหนที่ว่าเลือดออกคะ
สัก ก็สักสองเดือนนะคะแบบช่วงที่แบบไปก่อนจะไปหาหมอเนี่ยค่ะ
อ๋อคือเป็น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  อ๋อ
แล้ว
เนี่ย
คือแบบไม่ไหวจริง
พอไปหาหมอรู้สึกว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยหาย
ๆไม่ค่อยอะค่ะแล้วเครียดด้วย
ล่ะน้องไอเขาบอกว่า
หลายๆอย่างร่างกายก็เริ่มทรุด
ทำยังไงคะมาเจอทางสวรรค์ได้ยังไงคะ
ก็ทานเป็นมาดามยี่สิบสองค่ะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างไรก่อน
แม่รับประทานค่ะ
อ๋อมาจากคุณแม่ใกล้ตัวเลย
อืม คุณแม่ทานอยู่
อื
นี่คะคุณแม่อาจจะทานเกี่ยวกับปัญหาอย่างอื่น
ม ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าคุณแม่อาจจะศึกษาข้อมูลว่าตัวมาดามยี่สิบสองเนี่ยช่วยได้ในเรื่องราวของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่การ
ค่ะ
อืม
ปัสสาวะอักเสบเนี่ยคุณแม่ก็เลยแนะนำให้น้องไอซ์ทานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกน้องไอซ์รู้สึกยังไงบ้างเชื่อไหมอ่ะ
ตอนแรกก็เฉยๆค่ะแต่ว่าพอแม่เนี่ยดูจากแม่เนี่ยแม่เพิ่มขึ้นอะไรขึ้นแล้วแบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเขาไม่เครียด
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าอยากลองทานดูบ้างก็ให้แม่ไปซื้อมาให้ทาน
อ๋
อ๋อก็เลยลอง
ค่ะ
อ
แล้วคิดมาคือตอนแรกเป็นสมุนไพรที่เขาบอกตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้ๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ค่ะ
น้องไอกลัวไหมว่าจะขมจะแบบเหม็นไม่อยากจะกิน
ก็ตอนแรกก็
อืม
เลย
คิดเหมือนกันว่าคนคนต้องขมอะค่ะแค่
อ่า
ค่ะ
ยาก็ไม่ค่อยชอบทานอยู่แล้วอะค่ะ
อื
อ่า
ม
แล้ว
แล้วเริ่มทานตัดสินใจทานยังไง
อืมใช่ อืม
เริ่มคุณแม่ให้ทานก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหามันหนักจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็เลยอ่ะลองดูใช่ไหมน้องไอ
ไหน
ใช่ค่ะ
ซ์ค่ะ
ไหนๆก็ละ
ก็แต่ว่า
ไหนๆก็แล้ว
ใช่
อืม
ลองสักตั้งดู
ค่ะลองดู
ค่ะ
เนี่ยน้องไอซ์เริ่มแรกทานยังไงคะช่วงแรกที่ตัดสินใจทาน
ก็ทานแล้วก็ทานกับควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะช่วงแรก
อืมอย่างที่คุณหมอแนะนำในช่วงแรกเนาะ
ค่ะ
ทานครั้งละกี่เม็ดคะน้องไอซ์คะ
ๆครั้งละเม็ดค่ะ
เออ
ครั้งละเม็ดเดียวเท่านั้นคือคือตอนไหนคะก่อนนอน
ก็ก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
อ๋อ
อืมถ้าลงลืมทานทำไงดีทานได้เลย
ทานได้เลย
เออไม่ต้องรอ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่ต้องรอเลยคือน้องไอบอกว่ามันสบายมากเพราะว่า
อ๋อ ไม่ต้องอ๋อรอช่วงเวลา
ถูกเหมือนยาหมอเงี้ยต้องกินตรงตามเวลาเป๊ะๆเอ
ค่ะ ก่อนอาหารหลังอาหารพร้อมอาหารโอ้
อ สองเม็ดสามเม็ดแบบหลายเม็ดมากแต่ว่ามาดามยี่สิบสองค่ะรับประทานเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นน้องไอซ์คะพอรับประทานไปแล้วเป็นไงคะผลระยะแรกที่เราระยะเริ่มต้นเลยที่เรารับ
นะคะ อืม นะคะ
ก็จากที่มีปวดตรงช่วงท้องเวลาฉี่
ประทานไป
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะก็เริ่ม
ค่ะ
อืม
หายการก็บรรเทาขึ้นจากที่แบบปัสสาวะเป็นเลือดก็
จ้ะ
ค่ะ
ก็เริ่มจางอะค่ะ
ก็เริ่มน้อย
ค่ะ
เออเริ่มน้อย
ลง
ค่ะ
ลงเรื่องของการอักเสบอักเสบแล้วคะที่แบบว่าแสบๆปวดแสบปวดร้อน
ใช่ ก็เริ่มหายอะค่ะ
อืมนะคะปัสสาวะก็เป็นปกติขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อ
อ คือว่าบางทีอาจจะปัสสาวะอย่างที่น้องไอซ์บอกชั่วโมงหนึ่งสี่ครั้ง
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะเอ่อสองชั่วโมงครั้งหนึ่งมัน
ประมาณ
อืม
ก็ยังถือว่าปกตินะคะสอง
นั้นค่ะ
ก็ยังโอเคอยู่
ชั่วโมงครั้งหนึ่ง
แล้วเป็นไงคะน้องอายคือใช้เวลารับประทานนานแค่ไหนอาการถึงเริ่มเห็นผลยิ่งขึ้นคะ
อืม ค่ะ
สองเดือนค่ะแค่สองเดือนเท่านั้นก็ดีขึ้น
สองเดือน
อ
เยอะแล้วค่ะ
เอาเอาคุณสองเดือนหกสิบเมตรเนี่ยถือว่าก็ไม่นานมากนะ
ื ม ค่ะ ไม่นาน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 
ก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นไงคะ แล้ว
ก็
นอกจากจะปัสสาวะไม่เป็นเลือดแล้วหายแล้วนะคะ
อ่ะ หายดีแล้ว
ค่ะ
ท้องปวดท้องเอ่
สิ่งตางๆเอออย่างอื่นมีแบบว่า
อ ท้องก็ไม่ปวดด้วย
มีค่ะ
เปลี่ยนแปลงไหมคะอย่างอื่นเปลี่ยนแปลงไหมคะร่างกายเรา
มีค่ะจากปกติ
บอกว่าเครียดนี่ใช่ไหมสิว
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ขึ้นอืม
ปกติก็คือไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยมีสิวแต่พอแบบมีโรคนี้เข้ามามีสิวปุ๊บพอทานสิวมันก็ลดลงเริ่ม
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
จางลง
เอออาจจะเป็นเพราะน้องไอ้นอนไม่หลับเพราะว่าดึกไม่ได้นอนอ่ะตื่นฉี่ตื่นปัสสาวะตื่นฉี่ตื่นฉี่อ้าวไม่ได้นอนสิวก็ขึ้น
เออ เครียด เออจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใบหน้าหมองคล้ำผิว
ค่ะ
ค่ะ
พรรณไม่สดใสนะ
อ่าฮะ
หลังจากที่ทานไปที่น้องไอ้บอกหน้าก็ดูไบรท์ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใสขึ้นเออ
ค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
จากเดิม
เนี่ย
ผิวผิวของตัวเองปกติแห้งเนี่ยก็
เป็นคนผิว
ค่ะ
ทำให้ก็ให้มันชุ่มชื่นขึ้นอะไร
แห้ง อ
ชุ่มชื่นขึ้
ขึ้นค่ะ
ืมนะคะชุ่มชื่นขึ้นแล้วคือแบบมีทรงมีสิวแล้วเป็นยังไงคะรอยทิ้ง
นโอ้
มันก็
ริ้วรงริ้วรอยไหมแต่แต่แต่พี่ดูไม่มีนะจ๊ะ
หน้าเป๊ะอ่ะจริงอ่ะว่าใส่จริงจริงๆอืมค่ะแต่ว่าพูดถึงเรื่องหุ่นเหินเนี่ยน้องไอเขาก็หุ่นดีอยู่แล้ว
เออ เออ เออเออ ใช
ค่ะ
นี่ยิ่งกระชับขึ้นหรือเปล่าคะ
่
กระชับขึ้นค่ะกระชับขึ้นเยอะเลยแบบว่า ปกตินี่จะแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ไม่ firm อะ
ไม่ firm
เออไม่
ค่ะ
ไม่กระชับนี่ฮะเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมอายุน้อยเรื่องราวของความ
firm อืม
firm เนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ firm อยู่แล้วจริงๆไม่ใช่นะคะ
อย่าคิดเลยนะว่าอายุน้อยอือหือชอบคิดแบบนี้
ถึง ถึงแม้อายุน้อยอื คุณผู้ชมค่ะพอพ้น พอพ้นมัธยมแล้วมันก็ไปนะ
ตายแล้วแตงแต่รู้แตงไปมาก่อนใช่ไหมคะ
อะไร เป็นมาก่อน
เออแตงจะรู้ดี
พอพ้นมัธยมปั๊บ
เท่านั้นแหละ
โอ้โหความ firm ความความเขาเรียกว่าความเละความต่างๆมันย่างกรายถึงมันไม่ได้ย่าง
ค่ะ ตายแล้ว
ถึงมันไม่ได้ย่างกรายมาหนักหนาเหมือนคนอายุแบบว่าสามสิบสี่สิบ
อืม
up
ค่ะ
แต่มันก็ย่างกรายมาเบาๆรู้สึกได้
แต่เรารู้สึกได้ว่าเราเปลี่ยนไปร่างกายที่เคย firm นะคะส่วนสัตว์แบบผิวเผล
ใช่ เออ
เริ่มแบบเฮ้ยไม่ใช่ละ
นะคะ
จากที่มีรอยแบบไม่เคยมีเริ่มมีสักนิดนึงแล้ว
โอ้โห เดินชนนั่นชนนี่แต่เด็กยุงกงยุงกัดเนาะไม่มีไม่มีรอย
เออ ไม่มีไม่สนใจด้วยไง
พอเริ่มย่างกรายเข้ามหาลัยปุ๊บยุงกงยุงกัดเอ๊ะชักทิ้งรอยแล้ว
ค่ะ ใช
ชัก่นานแล้วกว่าจะหายนะคะ
ถูกต้องนะคะ
เรื่องเรื่องราวแบบนี้ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแค่คนอายุมากๆคนอายุน้อยอย่างที่น้องไอซ์บอกก็หายเหมือนกันปัญหาสิวต่างๆเนี่ยแต่สังเกตพี่เห็นน้องไอซ์ตอนนี้คือน้องไอซ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
อ่า เราก็จำเป็นด้วย ถูก โอ
เออ้ น้องไอซ์จะกินต่อไปไหมคะสำหรับตัวมาดามยี่สิบสองตัวนี้
ทานค่ะก็ทานไปเรื่อยๆอะค่ะ
ทานไปเรื่อยๆเขาติดใจแล้วไงแต่ง
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าน้องไอจากปรับกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่กลั้นได้แล้วไม่เลือดก็
อืม
ค่ะ
ไม่เป็นแล้ว สิวก็หายดูสิสวยเป๊ะแล้วตอนนี้แค่นี้เท่านั้น
เท่านั้นใช่ปะ
จริง
อยากรู้นะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งดูรายการของเราเนี่ย
ๆค่ะ
อยากรู้ว่านอกจากที่เป็นปัญหาเหมือนน้องไอซ์ยังมีปัญหาอื่นไหมที่มาดามยี่สิบสองของเราช่วยได้เนี่ยสำหรับใครนะคะที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆหรือมีตกขาวมากๆมาดามยี่สิบสองของเราทานแล้วก็ดีทานได้ทานดีเนี่ยหรือจะเป็นในเรื่องราวของวัยหมดประจำเดือนวัยทองก็ทานได้เนี่ยผู้ที่ผ่าตัดมดลูกออกหรือทำหมันเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ทานเข้าไปเพื่อปรับสมดุลในร่างกายปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยไม่ให้หงุดหงิดงุนง่านโมโห ตวาดคนนู้นตวาดคนนี้เนี่ย
ค่ะ
ช่วยได้เรื่องราวของการบำรุงผิวพรรณเนี่ยแล้วก็เรื่องราวของการขาดความชุ่มชื้นผิวห้องผิวแห้งคลอดบุตรยาก
อืม ค่ะ อ่า
ได้หมดอยากมีบุตรหรือใครมีบุตรยากก็ทำได้อีกอย่างสำคัญต้องการดอกจันเลยอันนี้
โอ้โห อะไรคะแตง
ทำให้ช่องคลอดฟิสกระชับ
โอ้โหบอกกับแตงมากๆเลยเรื่องนี้ที่เขาบอก
เออ ทำไมจะหาว่าฉันแบบว่า
ไม่ใช่คือแบบแต่ออกกำลังกายเยอะไงโอเคปาอำนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อะไรแบบนี้เรียกว่า
เออ
มาดามยี่สิบสองนะคะ all in one ในกล่องเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ นะฮะ
วิธีการรับประทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเพียงรับประทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนผู้มีอาน้ำหนักมากกว่าห้าสิบกิโลกรัมค่ะก็รับประทานวันละสองเม็ดก่อนนอนค่ะถ้าสมมติว่าใครแบบลืมจริงๆอุบิเหตุคือแบบว่าลืมแบบเหนื่อยอาจจะหลับไปเลย
อ่ะ ทำยังไงดีต้องรอคืนนี้ย้อนอีกวันหนึ่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะแตงสามารถรับประทานได้ทันทีเมื่อคุณนึกถึงได้แบบนึกถึงว่าเออต้องกินก็รับประทานได้เลยนะคะ
อ่ะ โอ้ มันมัน natural อย่างนี้นี่เอง
ถูกต้องคือสมุนไพร
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายมาไม่พอกินแล้วแบบร่างกายกระชับขึ้นจะไม่มีโยโย่หรือว่าจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าโอ้ยอืดไม่มีจริงๆถูกต้องแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มีนี่ฮะ เนี่ยสำหรับหลายๆคนนะที่ต้องไปเฟ้นหาผลิตภัณฑ์เรื่องราวการเฟ้นหาผลิตภัณฑ์เป็นเรื่องราวของผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยฮะผู้หญิงของเรานะปัญหาเยอะแยะมากมายก็เรียกว่าปัญหาที่ต้องเสียสตังค์เนี่ยเยอะนะฮะไม่ว่าเรื่องราวของความอ้วนเรื่องราวของสิวฝ้าจากกระด่างดำจุดด่างดำต่างๆเซลลูไลท์นะต้องไปซื้อครีมนวดปั๊บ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 โอ้โหนวดแล้วนะเดี๋ยวนวดมือชาไม่ firm สักที
จริงๆ จริง ค่ะ อืม ค่ะ อืม บางทีก็ไม่ firm สักทีนะคะแต่กิฟ
หมดเงินเป็นหมื่น
ถูกแต่กิฟขอแนะนำนิดนึงค่ะแต่คือระยะแรกในการรับประทานต้องมีข้อห้ามนิดนึงเป็นระเบียบนิดนึงกิฟเชื่อว่าน้องไอซ์เนี่ยก็ต้องผ่านมาแล้วนะจุดนั้นนะคะอย่างแรกเขาบอกว่าห้ามรับประทานน้ำมันมะพร้าวของหมักของดองนะคะพวกอาหารเค็มเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆแล้วก็น้ำอัดลมน้องไอซ์ก็คือก็ไม่ทำเหมือนไม่รับประทานพวก
ค่ะ อืม จ้า เออ ค่ะ
ไม่ค่ะไม่
นี้
อืม
เลิกคือหยุด
ทานค่ะ
เพราะว่าน้องไอมีปัญหาหนักไง
ก่อน ใช
ก็เลยต้อ่งงดให้แบบว่าถึงที่สุดว่าจะได้ประสิทธิภาพของยาเอ่อประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะได้เรียกได้ว่าเต็มที่เต็มร้อย
อืม
ค่ะ
อ่า
อ่าน้องไอซ์ก็ปฏิบัติตามอ่าตอนนี้เป็นยังไงคะยืนยันจะทานต่อไหมเอ่ย
ใช่นะคะ
ทานค่ะต้องทานแน่นอน
อ่าทานต่อนะคะ
อ่า ทานต่อแล้วแสดงว่าต้องประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม
ค่ะ
อะไรความประทับใจที่สร้างแบบอ๋อนี่แหละฉันจะไม่ฉันต้องต้องอยู่อยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณนะอะ
เออ อ่าเนี่ย
ต้องต้องมีตัวนี้
เธอ พูดไปเหมือนผู้ชมผู้ชายไปได้อยู่ใดไม่มีคุณเนี่ย
แต่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาบอกบางทีอ่ะมีความสำคัญและมีประโยชน์มากกว่าผู้ชายบางคนอีกนะคะแตง
โอ้
เรื่องจริงนะคะสามารถทำให้เราสวยได้
ดูแบบ ดูแบบว่าเลือกได้มาก
สวยที่สุดเอออ่ะน้องไอซ์ต่อ
เออเออเออน้องไอน้องไอน้องไอรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ค่ะ
รู้สึกประทับใจตรงที่ทำให้เรา firm ขึ้นแล้วก็ผิวดีขึ้น
อ
ค่ะแล้วคุณ
ค่ะ
ืม
แม่ก็แบบพอทานรู้จักแม่เราด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่เป็นคนที่แบบว่า หุ่นไม่ค่อยดีก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีขึ้นเพราะคุณแม่เนื่องจากคุณแม่ก็อายุอานามเยอะแล้วใช่ไหมคนแก่กันทุกคนแหละ
ค่ะ ใช
หน้าทงหน้าท้องความเหี่ยวความหย่อนยานจุดด่างดำต่างๆเนี่ยฮะ
่ อาจจะเพราะฮอร์โมนด้วยเริ่มแบบว่าน้อยลงอะไรแบบนี้นะคะ
เออ น้อยลงผลิตน้อยลงเนี่ยแล้วเรื่องราวของสุขภาพน้องไอซ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้วค่ะ
นะคะแต่ยังเรื่องราวของการหายขาดยังยังไม่ขาด
ยังค่ะ
ต้องรับประทานต่อไปเรื่อยๆเนาะเออนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้น้องไอซ์ค่ะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังคิดว่าจะรับประทานดีไหม
ประสบปัญหาแบบน้องไอซ์เนาะเออ่ค่ะ
เออใช ค่ะฝากนิดนึงค่ะ
ก็ต้องลองซื้อไปทานนะคะจะพูดด้วยปากก็คงไม่ได้ก็ต้องลองไปรับประทานเองค่ะแต่เขาบอกว่าดีจริงๆค่ะ
อืม นะคะ
อ่าการันตีขนาดนี้
เออเขาบอกว่าไม่ลองไม่รู้
ถูกต้องแล้วนะคะถ้าอยากรู้ว่าจะดีแค่ไหนค่ะคุณต้องสัมผัสด้วยตัวคุณเอง
ถูกต้องค่ะรับรองดีจริงอะไรจริงนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับน้องไอซ์ค่ะวทัญญาเครือกิ่งนะคะที่มาให้เรียกได้ว่าความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณน้องมากค่ะ
อืม ใช่ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้วันนี้นี่ค่ะก็ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้คงก็จะอย่างที่บอกไป
นะคะ เคลียร์เคลียร์เออ
เคลียร์เลยว่าโอเคฉันรู้ละฉันจะต้องทำอย่างไรนะคะแต่กิฟขอแนะนำค่ะกับมาดามยี่สิบสองนะคะไม่ต้องลังเลค่ะสนใจก็หาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ก็เวลาของเราจริงๆค่ะพบกับเราใหม่คราวหน้านี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณมาดามยี่สิบสองนะคะที่ทำให้อาการที่เป็นอยู่นั้นดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายสุขภาพภายในดีขึ้นตามไปด้วยขอขอบคุณมาดามยี่สิบสองค่ะ